สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องพี่เลิฟรถดำนะครับ เกือบหล่อครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็จอดเป็นระเบียบเรียบร้อย เรามากันสี่คัน เช่นเคยนะครับ ทีมงานน้องใหม่ เดี๋ยวมาดูรถเสียปอกก่อน นี่ นี่เสียปอกติดสติกเกอร์ใหม่ แนวขึ้นใหม่นะครับ นี่ มาดูมาดู นี่สายร้อน ทีม เพชรทองเจริญทรัพย์ อย่าลืมดีเจริญทรัพย์อีสานใต้ดำแต่ง เกือบหล่อ โอ้ เกือบจะเป็นรถขายสติกเกอร์อีกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวใช้สิปอกติดมานี่อีกลงมานี่ เป็นสามเหลี่ยม ไปดูช่องซ้ายขวาก็พอ นี่เอาสิปอก นี่ต่อไปก็เป็นคันเสียเกียรติครับ เกียรติไฮเทค นี่ ดูคันนี้ คันนี้ฟิล์มใสเหมือนเดิมนะครับ ก็รอเปลี่ยนกระจกใหม่นะครับ พอดีตอนไปโอนรถยกหัวก็กองด้านหลังหล่นลงมาโดนนะครับ กระจกก็ร้าวเลย นี่ก็มีสติกเกอร์ก็มีว่าอะไรบ้าง เกียรติไฮเทค จนก็ย่ำยีมีก็อิจฉา ก็อย่าลืมดีเจริญทรัพย์ ศูนย์เก้า รถดำจังหวัดสุรินทร์ เกียรติไฮเทค นี่คันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ แปด สี่ เจ ทู นะ คันนี้ สองร้อยสิบห้า แรงนะครับ นี่ฝาครอบหน้าก็เพิ่งได้มานะครับ เป็นของ ยู ดี นะครับ ด้านหลังเป็นของฮิโน่คันนี้ก็รถคันผมเองนะครับ คันนี้ โอ้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เกือบหล่อสายหลอนทีม ศูนย์แปด คันนี้ศูนย์สายหลอน ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เสียปอกสายหลอน ศูนย์อะไรนอ ตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆก็จะติดนะครับก็ฝากหนู ฝาก ติดตามช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยนะครับก็ดูนู่นด้านบนก็มี ป้ายอยู่ เกือบหล่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝั่งนี้ก็หมูน้อยร้อยท่อนะครับ นี่ ดูครับดูท่อครับโอ้โห นี่ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวแต่ท่อตัวนี้นี่ใช้ยาง ยางในโอ้ คันนี้ไฟวิบวับวิบวับนะครับ ของหมูน้อยนี่โอ้ จัดจ้าน ย่านบ้านนอกโอ้โหเด็ดเลยครับหมูน้อย นี่กลางคืนนี่ไฟวิบวับวิบวับ คันนี้อย่าลืมดีศูนย์ห้านะครับ ส่วนคันนี้น้องเขียวเราก็นั่งแท่นอยู่เลยขึ้นแท่นอยู่ ก็รอจะตักดินนะครับน้องเขียวโกบี นี่ ตอนนี้ก็รอเท่าแก่ ยังไปติดตั้งอะไรอยู่นะ ติดตั้งอะไร รถดำลูกค้านะครับที่จะออก ได้เลิกออกก็ไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็ต้องเร่งงานให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวค่ำๆก็จะให้เสียเมขับลงมา ด้านล่างมาจอดกัน เคลียร์บินเช็คเที่ยวกันให้เรียบร้อย นะครับ นี่สระของเราก็เพิ่งลึกประมาณสองเมตรนะครับ ประมาณห้าเมตรนะนี่ พรุ่งนี้ก็เทคันด้านบนกันต่อ ส่วนปากโบฝั่งนู้นก็เสร็จเรียบร้อย เราก็ ลุยกันต่อเลย เมื่อคืนก็จัดหนักไปนะครับสองทุ่มเลยเลิกงานนะครับ นี่ครับก็มีกันแค่สี่คันนะครับวันนี้ ก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบห้าโมงแล้วก็ภาพก็อาจจะ มืดๆหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพมุมบนกันหน่อย อู้ดูด้านนู้นเขาทำอะไรกัน ดู ด้านนี้ก็ถมเสร็จแล้วครับนี่เราส่งงาน ต่อไปก็เทด้านนี้ไป
คุยอะไรโตไม่จะถาม
โอ้
จะถามว่าหมอมันจะซื้อดินไปเทตรงไหน
เสียปอกความอะไรไปดูกัน
หนอยังไงอะไร
มันแข็งจริงแข็งจริงแต่ว่า สี่ห้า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  อันนั้นรถ
ก็เห็นก็เห็นหมอมันโทรมาขอซื้อดินเนาะ
อะไรแข็งโป๊ก
นี่รถไถของเราครับก็ เซียนหนุนนะครับรถไถติดเอ รถไถเกือบเหลาครับ คันนี้เป็น แอล ซี เจ็ด นะครับติดโบ
มันโทรมาขอซื้อดินขอซื้อดินมาตาม
ก็เลิกงานแล้วนะครับ
ใหญ่มากเลย ว้าไปเมื่อกี้เรายิงงานอยู่ตรงนั้นแหละ
อะไรของนอกเนาะอันนั้นปรับเซียนครับ ใครใครปั่นไม่เป็น
เอาหัวโต
เรียบร้อยดี วางไปเป็นเคียวตัดหญ้า
เริ่มป่ามาประชดสืบสืบเบี้ย
ต่อมันเลยครับ
นี่ดูคันนี้ครับ สงวนศักดิ์รุ่นเล็กๆนะครับกระบะก็อาจจะดู กว้างดูสูงนะครับคันนี้ คันนี้เป็น ดี เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับเพิ่ง อัพเครื่องใหม่นะครับ ใส่โบนะครับ ดังโบดังดีอยู่นะครับ อู้ เอาแล้วลูกพี่ระวังยางแตกนะครับ ก็ดินเข้าไปอัดอยู่แล้ว
กกบุญ กกบุญเนาะ
นี่ คันนี้ก็ เคย ลงคลิปให้ดูไปแล้วนะครับ
นี่กกบุญ ถ้าลายมีประจำนี่เที่ยวกี่บาทเนี่ยกกบุญ
ที่ เบิ้ลให้ดูตอนคลิปก่อนหน้านะครับก็ใครอยากฟังเสียงก็ ลองเข้าไปดูคลิปนะครับ นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากติดตามช่องพี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ